อใกล้ๆอีกเออใกล้ๆอีกโอเคหยุดแต่ดูเป็นจุดที่เหมาะสมแล้ว
อู้ฉันละชอบวันรีไซเคิลจัง
ฉันชอบวันรื้อถอนมากๆเลย
วันรื้อถอนเหรอไม่นี่เป็นวันรีไซเคิล
ทั้งคู่เลยวัสดุที่แตกหักนี่สามารถนำมาใช้สร้างเป็นตึกใหม่ได้และนั่นคือการรีไซเคิลในแบบที่ดีที่สุดเอาล่ะทวิตตี้ได้เวลามาทุบมันแล้ว
จัดให้เลย
โอ้โหมันไม่พังลงเลยอะ
เราเราต้องให้แทสช่วยหน่อยแล้ว
ฉันว่านายพูดถูกโอ้แทสเรามีโครงสร้างตึกดีๆที่ต้องการให้นายมาช่วยทำลายมันหน่อย
โอ้แทสเราก็ดีใจที่นายช่วย
แล้วไงต่อฉันอยากเห็นการทุบอีกนะ
โอเคมาดูกันเออ เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรจะให้พังแล้วล่ะ
ดีมากเลยพวกเรากลับบ้านได้ไวขึ้น
เออเออเอออะไรนะนายเผลอทำลายพังบ้านนายเองอย่างนั้นเหรอ
นี่บ้านหลังที่สิบแล้วหรือเปล่าที่นายพังเดือนนี้ อาทิตย์เนี่ยเหรอ <laughs> สมกับเป็นปีศาจแทสแมเนียนอยู่นะเนี่ย
อืมแทนที่เราจะไปบ้านเขาเราไปสร้างบ้านที่มั่นคงแข็งแรงเพื่อให้เขาไม่ทำพังดีกว่า
ไม่น่าจะเป็นไปได้อะ
ฟังดูเป็นงานที่เหมาะกับลูนี่ทีมสร้างดีนะ นายคิดว่าไงแทส
เรามีงานต้องไปทำและมันอาจจะทำให้เราต้องหัวหมุน